Deck นี้มันเท่อย่างหนึ่งนะเว้ยก้าว เริ่ม ride phase เราจะพูดว่า
อือฮึ
ไม่ ride
เริ่มละเริ่มมาละ
นี่ van ตี33,000เลยนะสองขี้เลยนะ
เออ
แรงนะเว้ย ไม่เล่นแม่งละคืองี้ไว้ก้าวเราคิดในใจว่าเราอยากลองเล่น deck หนึ่งเว้ย
อือฮึ
ซึ่ง deck เนี้ยมันค่อนข้างที่จะถ้าจัด tier ในยู tier ล่างสุดของนี่เลยเว้ยห่วงโซ่อาหารเลยเว้ย
เฮ้
<laughs> จะบอกว่าอยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหารก็ไม่เชิง มันเล่นยากนะ
อืม
deck นั้นมีชื่อว่า Griphogila อย่างเงี้ยล่ะ มันเป็นเล่นเกรด10เว้ยกับ
อ่า
มันจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Gryphoseed Gryphoseed บอกว่าตอนเริ่ม main phase เอาการ์ดภัยพิบัติ1ใบจาก ride deck เข้า soul และจากนั้น Gryphoseed มันจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น การ์ดภัยพิบัติก็จะมีตั้งแต่เกรดไอ้นั่นแหละเกรดตั้งแต่แบบ1 2 3อะไรเงี้ยแล้วก็จะยัดการ์ดภัยพิบัติใช่ปะ เข้าไป
อือฮึ
พอถึง ใบที่3ปุ๊บมันจะ ride เป็นGriphogila เกรด10และทีเนี้ย deck มันอาจจะถ่วงเวลาไปเรื่อยๆไว้กะ
อืม
มันจะถ่วงเวลาไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่า Griphogila บอกว่าเวลาตีอ่ะเราจะเอาการ์ดภัยพิบัติอ่ะจาก ride deck อ่ะ ออกไปนอกเกม
อืม
และถ้าเราเอาการ์ดภัยพิบัติจาก ride deck ออกนอกเกมหมดแล้ว มันจะเลือก trigger หนึ่งใบไปแปะ top deck เว้ยไม่ใช่แปะ top deck มันจะทำให้ trigger หนึ่งใบอะใน ride deck อะทำงาน
อืม
และ trigger ที่เราจะให้ทำงานอะก็คือ over trigger ยังไงล่ะ มันจะเป็น deck ที่เราจะการันตีได้ over trigger แน่ๆ
โอ้
นั่นในเชิงทฤษฎี
เชิงทฤษฎีสินะ
เพราะว่าในทางปฏิบัติจริงอะ เราอะต้องยื้อจนแบบ3
อือฮึ
turn เว้ยยื้อ 3 turn กว่าที่ว่าเราจะเอาการ์ดภัยพิบัติออกได้หมดอะซึ่ง
อ๋อ
deck สมัยนี้มัน ปิดเกมได้ตั้งแต่แบบเกรด3รอบ2อะ
อือฮึ
Persona ride มันก็จบแล้ว แต่ว่าเราปิดไม่ได้ อันนี้คือความลำบากแรก
อืม
แต่ทีเนี้ย เขาก็ออกของเสริมใจดีมาก็คือตัวใหญ่เว้ย Griphogila Vortex Vortex มาช่วยเรื่องนี้เว้ย Vortex มันพอ ride ปุ๊บเราจะได้ การ์ดอีกใบหนึ่ง มันจะเป็นการ์ดของมันอะ
อือฮึ
ชื่อว่า กิฟโฟเอสคาโทโรกิลโทเค็นทีเนี้ยไอ โทเค็นมันอะมันดีอย่างหนึ่ง คือเราจะแลก1 damage เว้ย
อือฮึ
เพื่อเอาการ์ดภัยพิบัติออกหนึ่งใบ มันจะทำให้
อืม
มันเร็วขึ้นหนึ่ง turn ซึ่งแบบเจ๋งมาก แล้วก็เนื่องความมันเป็นเกรด10อะเนาะ เราจะใส่การ์ดเกรด4ไป
อือฮึ อ๋อ
ปกติมันจะเล่นกับ มหาเนวาน่า แต่ว่าอันเนี้ย เราลงได้เลย เพราะว่าเราเกรด10
อืม
ตามกฎ Vanguard เราเกรดน้อยกว่าเราลงได้ เขาเลยใส่แบบนี้มี4ใบเป็นตัวตีอะไรเงี้ย ยื้อไปเรื่อยๆ
อือฮึ
เราจะยื้อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ over trigger นั่นแหละคือ deck นี้ยังไงล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรามาจัด deck กันดีกว่า
ค่อนข้างจริง
เสร็จละ Griphogila
อืม
หลอก <laughs> ฉันน่ะนึกว่าฉันจะเล่น deck ไลลิคอลมอนัสโตอย่างนั้นเหรอ
อืม
<laughs> นี่คือ Griphogila นะฮะล่ะ
臨戦態勢。
อุ้ยมาแล้ว
僕と
ถ้าไป Griphogila มันจะอยากเล่นก่อนเลย เพราะว่าเรา
อืม
มันจะรับมือง่ายกว่า เรามี Griphogila ไว้ personal life ใบหนึ่ง จริงๆเผลอๆมันเป็น deck ที่อยากได้ trigger ในมือด้วยนะ ไม่งั้นมันกันไม่อยู่เว้ย
อืม อืม
แล้วก็เราจะ mulligan หาเอสพิลาเดีย เพราะเป็นตัวตีของเรา จริงๆมือนี้ก็ไม่แย่นะ
スタンドアップ
อืม
ヴァンガード。
อุ้ย
私のターン、ドロー。
มิจิรุเล่นดาจิเบลจริงด้วย <laughs> deck นี้มันเท่อย่างหนึ่งนะไม่กล่าว เริ่ม ride phase เราจะพูดว่าไม่
อืม
ride
เอ๊ะ
skill ของกิโฟซีด เอาการ์ดภัยพิบัติจัด ride deck เข้า soul แปะ แล้วพลังมันจะเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็จบ turn
ターン終了。
僕の
deck นี้น่ะ ไม่ ride ยังไงล่ะ
ドロー。
พับบอลนะ
ライ
แปะ
エネルギージェネレーターをセット。
<laughs>
スキル発動。
แต่รู้ว่าการไม่ ride นี่มันหมายความว่าอะไร เดี๋ยวบอกให้เธอนะ
เอ๊ะ
スキル発動。
เดี๋ยวจะรู้ว่าการไม่ ride จริงๆแล้วนอกจากความเท่แล้วมันจะมีอย่างหนึ่ง ที่เป็นความลับของการไม่ ride อยู่
ヴァンガードにアタック。
อืม
กัน เราการท้ายเกมไม่ได้เราก็ต้องการต้นเกมแหละไม่ให้
ドライブ
damage เราไหล
อืมโอ้โหการ์ดสวยเชียว
อันนี้ไงสายเก็บฟอยล์
เออ
ฟอยล์มิจิรุ
ฟอยจะเกือบดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัวอะไร
私のターン、ドロー。
เธอของฉันไม่ไร skill ของกีโฟซีเอา
อ่า
能力発動。
ภัยพิบัติหนึ่งใบเข้า soul แตรก ให้บัตรเกรดสอง และนี่คือความจริงอะโหดร้ายเนื่องจากมันไม่ ride มันเลยลงเกรดที่สูงกว่าตัวเองไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นลงการ์ดเกรดสองไปตีแห่ไม่ได้
อ่า
เออเนี่ยดูดิเรากด ride ไม่ได้เลย
อืม
คือเราแลกกับการที่ว่าเราไม่ ride มันจะลง rear guard ไม่ได้เพราะว่า van เราจะเป็นเกรดศูนย์
อือฮึ
ตลอดไป เพราะ vanguard มันนี่ไง
แต่ตาฝาด หรือเปล่าวะทำไมฝั่งซ้ายสุดมันเป็นเกียร์10แล้ว
ใช่มันเป็นเกรด10
<laughs> ตาฝาดหรือเปล่าวะแต่เอ๊ะ
deck นี้มันเป็น deck เกรด 10ยังไงล่ะ
เปิดฟ้ามาฮะ
โม่พวกนายเล่นการ์ดกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ฉันเล่นการ์ดอยู่ยังไงล่ะ
แต่ถ้าไปดูก็คือนอนเล่นอยู่นะส่วนเราก็แค่นั่งดู
อ่าฮะ
อืม
deck นี้เจ๋งมากเลยอะฟ้าทุกคนเล่นเกรด3กันเราเล่นเกรด10เหรอฟ้า
มาชาร์จไปดู เอ๊ะ หมายความว่ายังไงกัน
ฉันน่ะเป็นการ์ดเกรด10ยังไงล่ะ
ドロー。
คิดโกง
โคตรแปลก
เออ <laughs> ขี้โกง
<laughs>
แสดงว่าเธอไม่รู้อะไรสินะ <laughs> ก็ไม่รู้จริงๆนั่นแหละ อ๋อจริงๆเราควร mulligan หาไอ้ Griphogila Vortex ไว้ ride deck นี้น่ะเราจะกาดทุกอย่างที่เรากาดได้ยังไงล่ะ
อ่า
เพราะว่า มันในนี่เอ๊ะใบนี้ไม่เคยเห็นเลยอะเปิดเจ็ดหาเกรดสี่เหรออ๋อตัวหาเกรดสี่ของดาจิเวล จริงๆใบนี้ก็น่าสนใจนะ deck ดาจิเวลอะแต่ว่าคนมันไม่ใส่กันเพราะว่ามันกินบาร์
อือฮึ
อ้าว
ก็ยอม
เอ๊ะ
เขาหลุด <laughs> อ้าคอนเทนต์ของฉัน
เฉยเลย อ๋อหลุด <laughs>
อาการอันนี้ค่ะนี่
<laughs> เสียเวลาชะมัด
ละหลุดไปแล้ว
เอ้ากำลังจะเท่เลยกำลังจะแบบ <laughs> อะไร
จริง
Griphogila เราจะล่าเขาหรือเราโดนเขาล่า <laughs> เรื่องที่น่าสงสัยอยู่
ต้องล่าเขาสิ
<laughs> แต่เราเป็นจุดส่วนต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารเลยนะ ฟ้าคุง เฮ้ยแต่เด็กเขาก็เป็น
เด็กที่พี่นนท์ใช้
เกือบจุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารเหมือนกัน
เปิดเขาน้องสาวพระเอกมาเล่นเลย
เออเราว่าเด็กนั้นแน่เลยอะแต่กัน
เวลาเหยื่อมันจนมุมมันจะกลายเป็นนักล่าเลย
<laughs>
<laughs> เราจะล่าเขาหรือเราโดนเขาล่าแป๊บนึง
โอ้โหขนาด สลีปการ์ดยังไม่
ซิมชัว
เสียจัด
เอ้า
私のターン。
อย่าบอกไม่เล่นอ่ะ <laughs> อย่าบอกไม่ได้เล่นเด็กน้องสาวไม่ได้เล่นแล้วนี่หว่า เอาสลีมาหลอก
เอา
เหมือนเราเลย
ใครๆก็ชอบน้องสาว แต่เอะ
เอาเอ้า เอ้ยมันเล่นลูเคีย <laughs> เอา
อ๋อ
มันบิดสองรอบ
<laughs> แล้วลอง ลองก็ลองอีก
<laughs> บ้านะ เอ๊ะ ไม่ดิ ไม่ได้เล่นลูเคีย ไม่ เอ๊ะ เอ้า ลูเคียก็ไม่ได้ใช้ลายนี้ เล่น deck อะไรอ่ะ
โดนหลอก
อ๋อ
สมกับเป็นน้องสาวพระเอก
เฮ้ย deck อะไรอ่ะ <laughs> สับขาหลอก
หลอก หลอกซ้ำหลอกซ้อน
เอ๊ะ
สรุปแล้วเล่นอะไรกันแน่
โลก
เทลมูนเหรอ
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
ฉันโดนเหลี่ยมอ่ะ <laughs> deck อะไรวะฟิเลีย อ่ะ อันนี้เก่งมากเลยนะ คนน่าจะซื้อ DLC มาเอาฟิเลียกันนะ เพราะฟิเลียเป็น promo ที่เก่งมาก
ノーガード。
ฟิเลียบอกว่าถ้าเรามี rear เยอะกว่าชาวบ้าน อ๋อ สรุปลูเคียไว้เก้า
อ๋
<laughs> ลูเคียแหละ
อ
แต่ทำไมใช้ลายนี้ไม่รู้เหมือนกันนี่
私のターン、ドロー。
เธอกับฉันไม่ไร
อุ๊ย
能力発動。
<laughs> เอาการ์ดภัยพิบัติจะไล่ deck เข้า soul แปะ เกียร์สอง แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ตีเลย
ヴァンガードを攻撃。
โจมตีไปที่ vanguard โดนเมล็ดชน
ノーガード。
แต่ตาม lore ไอ้นี่มันมหันตภัยร้ายมากเลยนะก้าวรู้ปะ
เหรอ
มันคือไอ้นี่เว้ยมันคือเมล็ดจากต่างดาวมันตกดาวเคราะห์เคมั้ง
ダメージチェック。
อ่า
แล้วมันก็โตเป็นต้นไม้เว้ย
อ่าฮะ
เออ โตเป็นต้นไม้อะ
เนาะ
ターン終了。
ต้นไม้แบบดราก้อนทีอะ
私のターン。
แต่ไม่มีภาพอะแต่ร่างสุดท้ายมันเป็นไงมันไอ้ที่เห็นกลมๆนั่นไม่ใช่อะไรนะเว้ยก้าวดาวเคราะห์เคเลยเว้ย
อ่า หอ
กลมๆตรงนั้นนะ ตัวมันใหญ่มากเลยเว้ย
ฮะ สิ่งมีชีวิตมหากาฬ
มันทำให้ทุกคนเปลี่ยนไป
เนี่ย
เขาหลอกล่อคนโดยไอ้นี่นะ มันจะมีแบบ เขาเรียกอะไร Mask of Hirakum อะไอ้ที่เราใช้ไปมันเป็นหน้ากาก
<laughs> อืม
มันก็จะมี unit ที่มันใส่หน้ากากนี้แล้วได้พลังเพิ่มอะไรเงี้ย
อื ม
เหมือนช่วงแวนลิงโจ๊กเกอร์ที่เป็น reverse อะแต่อันนี้แบบ
อ่า
หลงไหลด้วยพลัง สวมหน้ากาก แปะ โอ้โห ไม่มี trigger ไม่เป็นไร
เออ ไม่
ฉันน่ะนะ
ヴァンガードにアタック。
จะป้องกันการโจมตีของนายแล้วยังไงล่ะนี่เน่
ガード、ドライブチェック。ヒールトリガー。
<laughs> นายได้ฮิวมาก็ฮิวไม่ได้ยังไงล่ะ เพราะนายเอา rear ตีก่อน ฮ่าฮ่า
パワープラス。
โอ้ย
อืม
เราจะยื้อนานๆ เอ้ยแต่ดีอย่างหนึ่งนะเกมเนี้ย
ターンエンド。
เราได้ขึ้นเกรด 10ก่อนเราขึ้น
私のターン、ドロー。
Griphogila ก่อน
อืม
เออ อันเนี้ยแบบเห็นผลต่างเลยอะถ้าเริ่มทีหลังคือแบบหูอะ
能力発動。
แต่ถ้าเล่นก่อนนี่มึงยังโอเคอยู่ยังพอแบบตบเขาได้อยู่ ภัยพิบัติ3ใบ กลับเข้า ride deck ride เป็น Griphogila จัด deck ปัก ก่อนอื่น มาเอาฮิดากุม
オーダー発動。
แปะ
เฮ้ย
เจ๋งรอบนี้เจอว่ะ เอา Griphogila มาแล้วจากนั้นเราจะทำการ ขอ skill เราจะวาง marker มังกร
リュウジマーカーをセット。
แล้วก็เก็บมาฮิรากุมขึ้นมือ แปะจัด deck skill counter blast
能力発動。
วาง marker มังกร แปะ
リュウジマーカーをセット。
Griphogila พลังเพิ่มขึ้น
コール。
ลง skill
能力発動。
soul charge
เริ่มละเริ่มมาละ
นี่ van ตี33,000เลยนะสองคีย์เลยนะ
เออ
แรงนะเว้ยแต่ว่าก็แค่นั้นแหละ ตีเลีย
リアガードを攻撃。
ไอ้นั่นอย่าห้ามอยู่อย่าให้มันอยู่เลย
เฮ้ย
นะเขาชอบใบนี้เว้ย
อ่ากันเลย
คือใบนี้มันบอกว่าถ้า van ติดชื่อลูเคีย แล้วมี rear 2ตัวที่ออกจาก soul ใน turn นี้บวก 10,000
โอ้
และถ้ามี rear 4ตัวออกมาบวกอีก10,000มันจะตี30,000
อืม อืม
ซึ่งมันเป็น rear ที่สำคัญสำหรับเขามากแต่ว่า
ヴァンガードを攻撃。
ฮ่าฮ่า ไม่รอดแน่
能力発動。
มือก็เหลือสี่ใบแล้วอะ
เขากัน rear เยอะนะ เอาล่ะภัยพิบัติใบที่1
ノーガード。ドライブチェック。
เฮ้ย
ก็ปกติแล้วนะ
คิ คิดข้อ
เราจะทำให้เขาจุก
ドライブチェック。
เราอาจจะไม่ต้องใช้
คิดข้อ
クリティカルトリガー。
ภัยพิบัติ
<laughs> และคิจริง
クリティカルプラス。
เรา
พลังนู่นเลยพลังไว้ให้เลีย
เฮ้ย
プラス。
เราอาจจะไม่ต้องใช้ภัยพิบัติเพื่อฆ่าเขาอีกต่อไป
โอ้โหไอ้จุก
ダメージチェック。
โอ้ยสามขีตึงตึง
ถ้าจะ
ダメージチェック。
อืมอ่า
ダメージチェック。
โหยจุกเลย
光るトリガー。
อ่า
ได้มาใบหนึ่ง
ให้ใครให้ใครพลังละพลังให้ใคร
ให้แวนให้แวนให้แวน
พลังให้ใคร อ่าตีเลียไหม
ให้แวนให้แวน ตีเลีย
<laughs> ตีเลีย
อ่านใจได้ดีนี่
ガードを攻撃。
ทำมันรักขนาดนั้นแหละ
เอากันไม่ได้
キル発動。
โอ้โห เออตีแรงชะมัด เขาลำแล้ว
อืม
เขาเริ่มแล้วเขาจะลำใส่
การดมาจากไหนเยอะแยะมันจะเกิดอะไรขึ้น
วีนัสลูเคียบอกว่าเอามือตัวเองเข้าหนึ่งใบใช่ปะ
อือหือ
แล้วเราสามารถเลือกการ์ดที่มีเกรดต่างกันนะ
オーダー発動。
กี่ใบก็ได้คอลงเยีย มันเลยโดดออกมาจะโซกันหมดเลย
อืม เออก็ว่าอยู่เมื่อกี้ไปรับโทรศัพท์ทีเดียวกลับมาอีกรอบหนึ่งมือในมืออยู่สี่ใบแล้วทำไมบนบอร์ดมาเต็มเลย
ヴァンガードにアタック。
มันเป็นเด้งมือน้อยแต่เติมบอร์ดเก่งนะแต่แป๊บนึงนะก็ต้อง แบบนี้ก็ต้อง
ノーガード。
แวนมี2ขีด
ダメージチェック。
แปะ
อืม
ヴァンガードに
แวะอ๋อ
ค่านี้ตี36,000รอกาดตัวออดโซน่าจะ
ノーガード。
ดีกว่า
อืม
ダメージチェック。
เผื่อได้ trigger ด้วย <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
อ่า trigger ไม่ออกให้
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย มาลูเคียตีมาเลย
ヴァンガードにアタック。
36,000
キル発動。
skill ลูเคีย
อุ้ย
เราจะเอาการ์ด2ใบเข้า soul แล้วก็
อืมพลังเพิ่มขึ้นด้วย
ขี เพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็เทคอีกใบของลูเคีย ออเดอร์
発動。
โดดเข้า soul ปะแระ
リオル
แล้วคอมา
キル発動。
ถึงว่าทำไมมันเอาแวนตีทีหลัง ถ้าได้ trigger มันก็ trigger ให้นั่นได้
ใช่ใช่ หุ้ยแรงจัง
โคตรแรง
แรงแรงมาก
<laughs> แรงจัด
แต่ว่าเราพอกันได้อยู่ อืม <laughs> คริสหนัก
<laughs> ไม่มีพีจีด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
อืม
บิสออเดอร์ฮัสซิดง
ブリッツオーダー。
ติดตั้นมาร์เกอร์มังกร
อุ้ย
และนอกจากนี้
リュージュマーカーをセット。パワープラス。
ถ้าแวนไปกิโฟกิล่าบวก20,000
อ่า
ออเดอร์ขี้โกงของกิโฟกิล่ายังไงล่ะ <laughs> ใช้ได้คนเดียว <laughs> เอ็ม ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยว่ะสองได
เออ อย่าละ <laughs> ไอ้
<laughs> ไม่ดิยังไม่ได้วอเทคเลยนะ
เอ่อ
ไม่จริงอย่าบ้านะเว้ยถ้าบ้าบ้าแล้วตลกเกิน
เขาจะยอมเดิมพันกับแวนเขาหรือเปล่าอ่า
ยังดีอยู่ โอ้โห
เขา
เผื่อเข้าอ่ะ
อ๋อ
เขาไม่ทิ้งคี อ่า เอาฮูฮีฮูฮี <laughs> มันจะไปมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงกันล่ะ
พอหายใจได้ พอหายใจออก ทำยังไงดี
ฟิเลียเสียบจั่ว แปะ
ดาเมจ
ガードにアタック。
เฮ้ย
กะ
กัน
เรียบร้อย
ガード。
โอ้โหมือแปดใบเลย
ทีนี้ฉันได้ ride เป็นกิโฟกิล่าวอเทคแล้วยังไงล่ะ <laughs> ride
ライド。
ชื่ออะไรวะลืม <laughs> นึกชื่อไม่ออกเอาไม่เป็นไร
能力発動。
skill เอากิโฟกิล่าโทเค็นไม่ใช่ชื่อนั่นหรอกแต่ว่าเอาไป art สวยดีนะ
อืม
แต่ใส่ deck ไม่ได้ มันของชั้นอะ
能力発動。
skill ถ้า van ติดฮิวดากุม เมื่อเริ่ม main phase ใช่ป่ะ เราเอา
อือฮึ
trigger จากใน deck ไปยัดเข้าไป แต่เราไม่ยัด เพราะไม่มีค
อ่า
วามหมายว่ายัดทำไม ทีนี้ เราจะใช้ <laughs> ความชั่วร้าย
ฮะ
วิชามาร
โอ้ย
能力発
skill
activate
ทิ้ง Griphogila จากมือหนึ่งใบ
อืม
อ่ะฮะ
ได้พฤกษามังกร แล้วก็
อย่าบอก stack ได้อะ
ユーズマーカーをセット。
stack
โอ้
นอกจากนี้ เสียหนึ่ง damage เพื่อเอาการพิบัติออกหนึ่งใบ
อุ้ย
เอาละทีนี้ turn หน้าถ้าแกปิดฉันไม่ลงแล้วก็ฟึบ
オーダー発動。
search เอา Griphogila ขึ้นมือ แล้วจากนั้นฉันก็จะ call rear ยังไงล่ะ ซึ่งแน่นอนว่า ไม่กดเทค เพราะว่ากดเทคไปก็ใช้ skill ไม่ได้
コール。
มา <laughs> turn นี้นะจะต้องมีคน <laughs> ซีหมองเทงกันไปข้างนึง <laughs> ไป28,000ตี แหวน
ヴァンガードを攻撃。
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยอะพูดถึงอะ
เฮ้
ดูทรงแล้วถ้าไม่ได้ฮิว turn หน้าก็ไม่น่ารอดเลย
อ๋อ
กันได้อยู่
ガード。
ไม่เป็นไร <laughs> รับไปซะ Griphogila โจมตี
ヴァンガードを攻撃。
51,000 2 คี
อื
PG เหอะ
ม เฮ้ยพีจี
能力発動。
skill กีโฟกีล่ายังไงล่ะ ถอน marker ออกหนึ่ง ทีนี้ turn หน้าฉันก็จะฆ่าแกได้แล้วยังไงล่ะ จริงๆ รู้อะไรปะ
อือฮึ
เราไม่ต้องรีบ เอา dam ตัวเองก็ได้นะพูดถึง <laughs> เรา
ブリッツオーダー。
อ่า
เอาไปกด turn หน้าชัวร์กว่า
ก็จริง
แต่ช่างมันเถอะ <laughs> ทำไปแล้ว
ドライブチェック。
ลืมคิด
ヒールトリガー。
เฮ้ย
โอ้ย
หิว
เวทิเกอร์
โอ้ย รู้งี้ไม่น่ากดแล้ว
เออ
กด turn หน้าก็รอดแล้วแท้ๆ
パワープラス。
ไม่เป็นไร
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
คิดไหม อ่า
クリティカルプラス。
เอ้า เฮ้ย
อ่ะ
มีโอกาสนะเว้ย
เออ
เฮ้ย แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ไม่ทันไรก็
หรือว่าเราจะไม่ต้องใช้สิ่งนั้น
นายจะชนะซะแล้ว
ヴァンガードを攻撃。
เราก็ชนะได้ อย่างนั้นเหรอ
หมดมือไหมหมดมือไหม
คิดคิด เอาคิด
หมดมือไหม
มีความลับสวรรค์
อ้าว
ガード。
<laughs> มีของดีอยู่นี่นะ
เออ
ターン終了。
ลุงนี้ไม่น่ากดเลย เทื่อที่แล้วก็รอดแล้วแท้ๆทำไมวะ โอ้โห
อ๋อ
ตาย misplay ทีเดียวไม่ได้ใช้เลยมังกรกู
เป็นอะไรแล้ว
โอ้ยไม่น่ารีบเลยนนท์
ให้เราถ้าเรารอด turn นี้แล้วก็ turn หน้ามันไม่รอดแล้วแหละ
เทนามันก็ต้องตายแล้วแหละเพราะว่าเราใช้ท่าไม่ตายเลยแหละ ถ้าเล่นจริงเราจะพูดว่าอะไรวะถ้าเล่นจริงพูดว่าพี่ไม่ตีผม turn นี้ได้ไหม <laughs> ผมอุตส่าห์จะทำ combo ติดแล้วพี่ <laughs> ให้ผมเถอะ โอ้โห
อ่าเรียกตัวจากโซ
เฮ้ยจะรู้เปล่า Griphogila มันยืน28,000นะเว้ย
เฮ้ย
เพราะว่าเรามีพฤกษามังกรอยู่ ตายถึงเนี้ยแหละ <laughs> ไม่น่าเลยกู
ไม่นะ
ไม่กดเทคก็รอดอยู่แล้วทำไมวะกดทำไมวะ ไม่อยากโชว์ไม่น่าโชว์เลย
ผิดร่างนั้น
เป็นแบบวิทยาทานไง
เห่อโชว์ไปหน่อย <laughs> วิทยาทานจริง
オーダー発動。
เรามีฮิวเหลือกี่ใบอะ
เราเหลือใบเดียว
อ้าวโว้ยโคตรพระเอกอะ
ヴァンガード。
ออกใบสุดท้ายโทรเหมือนในการ์ตูนเลย
<laughs> ทำไม่ได้หรอกมั้ง มันจะมั่วไปปะบางทีอ่ะ
โอ้โหย
ไม่เป็นไรปล่อย ใช่ปะคันนี้ตีแรงกว่าโอเคงั้นไปปล่อยอีกข้างดีกว่า
อืม
ガード。
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่ป่าวะ11แล้วป่าวะอันนี้3อันนี้4อันนี้เอ้ยอันนี้3อันนี้5อันนี้7อันนี้9อันนี้10โอเค ได้อยู่ ปล่อย
รับ แล้ว
ノーガー
ฮิว trigger heal trigger heal ใบเดียว
ก็ไปกันแวน
ダメージチェック。
ขอใบเดียวขอใบเดียวขอใบเดียว
クリティカルトリガー。
ฮิว
เอ้ยไม่ได้ก็ได้อยู่แหละ
อ้อยแต่ก็กันนะ
ได้อยู่ได้อยู่
อย่างน้อยค่าพลังป้องกันก็ดีก็เยอะขึ้น
ได้อยู่ได้อยู่
パワープラス。
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ヴァンガードのアタック。
<laughs>
แป๊บนึงใจเต้นอยู่ตึกตักตึกตักโดคีโดคี
ถ้ามันได้ trigger ก็เข้าเลยอะ
発動。
อ๋อ
パワープラス。
ดูดโอเค
เอ
クリティカルプラス。
ได้คียังไงก็ต้องการอันเนี้ยแต่ว่าเรียเรากันอยู่อยู่แหละแต่ว่า
อืม
スキル発動。
มันต้องไม่มีอันนี้ <laughs> มันต้องไม่มี
แพ้
trigger แม้แต่ใบเดียว ซึ่งโอกาสนั้นน้อยมากที่ว่ามันจะไม่ได้
อืม
trigger <laughs> กูว่างั้นนะ
อืม
แต่
เอ้ย
เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในความหวังยังไงล่ะ
ต้องพึ่งดวงอย่างเดียวเลยฮะ
ใช่เพิ่งโดนอย่างเดียวเลย
ต้องพึ่งดวงเลยอ่ะ <laughs> ถ้าจะกันอะไรพึ่งดวงเลยอะ
ไม่ก้าวรู้อะไรปะ ถ้ากูไม่บ้ากดเหอะกดเทคเมื่อกี้ไอตัวนั้นอะกูปล่อยได้
เออ
แต่ปล่อยไม่ได้นะ
อ๋อ
misplay ทีเดียวเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ยังไงก็ต้อง
ได้เดียวเข้า
<laughs> ก็ต้องพึ่งดวงจริงๆอ่ะต้องพึ่งดวง เอ้ยมาเลย
แป๊บหนึ่งขอคิดก่อนถ้าอันนี้สองได้แต่เขาให้อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กันไม่ได้อยู่ดีไงก็
ガード。
มาได้เดียวเข้า
チェック。クリティカルトリガー。
โอ้โหดวงมัน อะไรครับเนี่ยพี่น้อง
クリティカルプラス。パワープラス。
โอ้
แพ้อยู่ดี
ドライブチェック。
ดวง
クリティカルトリガー。
โอ้ยซ้ำด้วย
ต่อฝาโลง
ตอกฝาโลง โอ้ยอย่าคิดให้หนักใจอีกแล้วจะคิดฝั่งไหนอะ จะคิดอีกเหรอ
เออโอ้โห โอ้ยโอ้ยโดนแสฟาด
โอ้ย
ダメージチェック。
สี่ขี้อ้อเรียบร้อย
กูมังกรตัวเท่าโลกเลยนะเว้ยเอาแส้ฟาดได้ไงวะ
ลาก่อน
消沈。
ไม่ป้องกัน
<laughs>
ノーガード。被害甚大。
เออ
ไม่มีหิว
อืม
敗北。
พอเริ่มหมดกำลังใจ ไม่เล่นแม่งละ